สวัสดีครับอยู่กับผมตี้และคิดในช่วงวัยรุ่นซัวเถา
วันนี้เนี่ยเป็นไง background เราเป็นครัวที่สวยมาก
เฮ้ยอันนี้ครัวนะ
อันนี้เป็นครัว
ครัวที่มีมุกป่ะ
ครัวที่มีมุกเบาๆกันแล้วนะ
อ่ะ
นี่เท่าหัวงูเขาชอบ
ทำไมอ่ะ
น้ำส้มสายชู
เฮ้ย
ส้มสายชู
มีเหรอ
นี่รองเท้า
รองเท้าอะไร
กีโต้
เฮ้ยนนอีโต้
เบนซิน 95น้ำมันหอย
อะไรอ่ะ เฮ้ย
นี่
อะไรมีอีกเหรอ
การ์ตูนนี่การ์ตูน
อะไร
มิกกี้เมาส์
มันนี่มันซอสแม็กกี้
อ๋อ
แล้วนี่ยังลบเหรอ
ไม่ใช่อันนี้เราจะทำหมูกรอบสูตรซัวเถา
อุ้ยนี่มีแต่มันนะไม่มีหมูเลยอ่ะ
นี่ไงเนื้ออยู่นี่ไงเรา
โอ้โหนี่มันมันทั้งดุนเลยคิด
มันมีเนื้อด้วยมึงเห็นไหมหมูกรอบนี่คือมันต้องแห้ง step เขาเนี่ย
หมูกรอบต้องแห้ง
ใช่อันนี้เราจะไม่จิ้มไม่อะไรเลยเราจะบ้งก่อน
บ้งบัง
เราจะบั้งก่อนเนี่ยเพื่อให้ความมันน้ำมันเนี่ยมันเข้าไปข้างในนี่น้ำส้มสายชู มันต้องทำทุกเจ้าแล้วเราเอาส่วนฮอลลีวูดลง
อะไรอ่ะ
ส่วนหนัง
เฮ้ยโอ้ยมุกเยอะมุกเยอะ
ได้
คลิปนี้คนต้องแชร์แล้วมุกเยอะ
เราต้องแชร์แล้วต้องแชร์แล้ว
แช่ไว้นานแค่ไหน
มาสัก5 นาทีพอ
ระหว่างรอ5 นาทีมีอะไรไหม
ผู้หลักผู้ใหญ่ตาเกียบ
เฮ้ยนี่จับอะไรให้ก็เล่นได้นะ
ได้หมด เราจะใช้ไฟอ่อนๆนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่กระเด็น
สั่งให้มันตรงล็อก แล้วก็ปิด ครับมันก็อย่างนี้จับ
ลงทุนมา โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ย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 ดิกระเด็นยังกับฆาตกร
โอ้เต็มกำแพงเลยอ่ะโอ้โห
ช่วยเลยนะ
โอ้โห
มีพริกกระเทียม น้ำมะขามเปียกไป2 ช้อน 3 ช้อนเลยน้ำตาลปี๊บนะครับเคี่ยวมาแล้วประมาณสัก2 ช้อน น้ำปลาก็3วันนี้คมดีเลย
น่ากินมาก
แต่จริงพริกมันอาจจะละเอียดกว่านี้หน่อย แล้วก็ทิ้งไว้มาสัก10 นาทีฟังเสียงนะครับน้องๆ
อันนี้ก็ทอดรอบสองเพื่อให้มันเป็นยังไง
เราจะ รอบ2 ให้มันกรอบขึ้น เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จเลยดีกว่าเสร็จแล้ว
อุ้ยโหน่ากินเลยเนี่ย
เดี๋ยวน่ากินเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะ
อืม
โอ้ย
ฟันหัก
ฟันแตกเนี่ยอร่อยเลย
ไปจัดใส่จานนี่จัดใส่จานไปนั่งกินดีๆดีกว่า
มาเดี๋ยวไปเดินข้างนอกเดี๋ยวหั่นให้ อร่อย มาเดี๋ยวให้ชิมทีละคน
เฮ้ยวัน นี้สำเร็จอ่ะ
เฮ้ยจริงๆทำเป็นแต่กู acting เหมือนกันแหละ
น่ากินจังเลยอ่ะ
เก๋ลองไง
ควรจะจิ้มไหนก่อน
อันนี้จะเป็นแบบซัวเถาจิ้มหวาน
อะไรนี่
อันนี้ ไทยๆหน่อย
ขอลองสองอันเลยได้ปะ เฮ้ย
เป็นไง คิดถึง
เอาเรื่องว่ะ
อากงเลยคิดถึงอากงไอ้ตัวเถาเลย
ตายไปแล้วนี่ กงกูตายไปแล้วเฮ้ย บอกเลยว่าเป็นกับข้าวอันแรกที่แบบรู้สึกว่าเอาเรื่องว่ะ
ดีเลย
มือกูจะสั่นไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยเหมือนคนหิวกัญชา
จิ้มหวานจิ้มหวานหน่อย
อันนี้แบบจีนอ่ะ
จีนจีน
เสียงกรอบนี่แบบ
ทำขายได้เลยเนี่ย
อันนี้ทำขายได้เลยนะโหไปซื้อกินนี่กิโลตั้งหลายตังค์ขีดตั้งหลายเงิน
ให้มึงเลยคลิปนี้นี่สุดยอดบอกเลย
สุดยอดแล้วนะที่ทำอาหารใช่ไหม ไหนมาลองบ้างดิ
ไหนเด้
โอ้ใช่ไหมน้ำจิ้มไหนอร่อยพี่เก๋
ได้หมดเลยแล้วแต่คนชอบเราชอบอันนี้
แซ่บๆหน่อยนะ
อืม
เอ้ยไอชิบหาย
อันนี้ซีอิ๊วแฉะแต่เช้า
อะไรอ่ะ
ซีอิ๊วดำมดดำ
ว้า
พอได้ปะ
ได้อยู่ได้อยู่อันนี้มันแบบสูตรทำง่ายๆไง
อีกอันยัง อึบอึบหน่อย
ปึ๊บหน่อย
อร่อยจริง
ระเบิดมาเด้ระเบิดมาเด้
เฮ้ยเบิร์ดลองไหม
ที่ไหนดี
แล้วแต่พี่เลยวันนี้มันเยอะมันน้อย
เอานี่ดีกว่ากรอบๆกับจิ้มกับซีอิ๊วดำดีกว่า
ได้ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรเป็นไงเฮ้ย
อุ้ย เฮีย กรอบหูอื้อเลยตัดรายการเนี้ยเฮ้ยได้ยินเปล่า
ไอ้เหี้ยกัดทีแบบกรอบหูแตกอ่ะ หลังๆเขาเล่นใหญ่
กรอบหูอื้อบอกเลยอ่ะ
หลังๆเขาเล่นใหญ่นะ
เล่นใหญ่เล่นใหญ่
เขามาน้อยแต่เขาเล่นเน้นเล่นใหญ่อะ
มาปุ๊บตัดคนอื่นตามมาเลย
ตีลังกาที่อะไรแม่ง
ดูดิ สอบแดงเลย
อร่อยอร่อย
จะได้นะเนี่ยนะ
10 ให้ 10
เฮ้ยโหมาว่ะอร่อยจริงอร่อยจริงอร่อยจริง
เอามั้งเนี่ยเอามั้งเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย โอ้ย
แถม
โอ้ยเก๋
เอามากไม่ได้
เป็นสีเหรอ
เดี๋ยวรอ
อ๋อเป็นสีเป็นสี
เฮ้ยระวังนะเว้ยตะกี้กูกินแล้วกูเป็นกูไม่ได้ acting นะเว้ยคิดเอาจริงๆคิดมันอย่าไปแกล้งอย่าไป
เยี่ยผม
acting
เป็นบางชิ้นเหมือนลูกโดดอ่ะ
โอ้ย อะไรครับเนี่ย
โอ้โห
ใครอยากให้ผมทำอะไรนะฮะคอมเมนต์มาได้เลยเพราะผมเรียนจากตัวเถามาแล้ว ชุบตัวมาแล้วเก่งมากยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมวัยรุ่นตัวเถาสวัสดีครับ
ผ่าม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 